นายเยอะ
พวกนาย ดีพวกนาย
เป็นเพื่อนนี้
อะไร
อะไรเราแค่เข้ามาเนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
หนึ่งมึง
เออ
โอ้ยไม่บาเลตด้วย
กูจะมาเล่นกับมึงไงเหี้ย
เออมึงเอออะไรเออ
กูมาเล่นกับมึงไงเหี้ยแล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ดูดีอ่ะ
เล่นเกมครับ
หอเหรอครับ
เอ้ยเล่นคอมเล่นคอมพูดดิเล่นคอมเล่นคอม
เกมมันมากนะ โอ๊ยโดนอีกแล้ว
อ๋อเล่นคอมเล่นคอม คอมเกมอะไรครับแหม
โอเค
เฮ้ยรับเพื่อนยังเนี่ย
ให้โหลดเสร็จแล้วเนมติดตั้ง
เกม Sniper Rifle
โอ้ย อ๋อ sniper rifle ทุย
ทำไมต้องเปื้อน
มัน มี PB ป่ะครับ
ถุยอีกแล้วโอ้เปื้อนหน้าหมดเลยเนี่ย
เอ้ยรับเพื่อนยัง
โอ้ยเช็ดคอมแป๊บนึง โอ้ยเข้าคีย์บอร์ดมาไหนคีย์บอร์ดช็อตเลยเนี่ย
รับเป็นเพื่อนดิ
ปีนหลังคาเฟี้ยวอ่ะ
ไม่เฟี้ยวมั้ง
ผมมันเฟี้ยว
หรือตะเฟียวเคี้ยว
เออ
อ่า
เงาะ
ก็ได้รับเป็นเพื่อนนี้
ตะเฟียวเคี้ยวเงาะ
การรับเป็นเพื่อนดิ
หนึ่งค้าง
ฮะ
ผมนี่ค้างเลย
ไอแอมเดือดค้างอยู่
นะครับ
BTS
เนมก็ได้
BTS
รับในเนม
ABC นะ
ย้ายฝั่งใช่ไหม
ไปแล้วครับหนึ่งตัว
นี่อยู่แคนอะไรเนี่ย
หลุดแล้วครับหนึ่งที
เฮ้ยมีแคนป่ะวะเนี่ย
ไม่รู้ดิมีคนเชิญ
เหรอ
มา
อยู่ด้วยดิ
มีคนพาเชิญมอยมา
ไม่ ไม่อยู่เราเล่น
ในเวียเสือก
เพื่อนเดี๋ยวนี้
คุยกับกัสอยู่ไม่ได้คุยกับมึง
แค่นี้ไม่คุยด้วยเหรอแค่นี้ไม่คุยด้วยเหรอ
มิสเตอร์
มาสเตอร์
ไปรับเป็นเพื่อน
อุ้ยแม่งฟังต่ออ่ะ
เอื้อ
วิเนมค่าโดนอีโต้ฟันมาเนม
โต้ฟันวะอามอกภูไข่รูปไหลรูปไหลภูไข่
<laughs> อีไปหัวโค
อีโต้หัวเชื่อมันเถอะครับแม่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทำไม PB แม่งโหลดนานชิบหายเลยครับ
คอมกะ
คอมกูไม่ได้กะครับคอมกูแค่
เอ้ยเนมค่าหลุดเนมเพราะเนมคนเดียวเลยอู้
แม่งเชียร์แท็ก
เดี๋ยวเครียดอะไรกันเนี่ย
อ้อยหลุดเลยเนมเพราะเนมคนเดียว
เดี๋ยวดิ เลยเหลือคนนึงเว้ยใครเข้า
เนมบอกเกี่ยวอะไรวะ
คนหนึ่ง
มาทันนี่ก็จบเลย
ล่ะ
อ้าวต้องหาห้องใหม่แล้วกัน
เดี๋ยว LOL กำลังติดตั้งแล้วนึง
อ๋อ
เอ้ย
นี่จะเล่น LL อะนะ
ใช่เพราะวันพุธเขาต้องแข่งอ่ะ
เอมเรนด้วย เอมเรน LL เลยดิ
คอยดูเดี๋ยวเจอวิชาลุมหรอกไง
วิชาลุม
เฮ้ยโอ้โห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 ปืนหล่น
วิชาแพ้
ใครเล่น LL ครับบอกผมหน่อยครับ
ยกมือขึ้น ใครเล่น LL ครับใครโหลด
<laughs>
LL มาแล้วพุกพิมพ์ว่า OLO ครับ
ครับ
OLO
มา OLO
ผมนะครับ
OLO
มา OL อะ
OLO
ครับ OLO ครับ นะครับ OLO ครับแหม O ครับ เทพครับ OLO ครับ OLO ครับ ใครเป็นคิวครับ
ผมนี่อึ้งไปเลย
นะสวัสดีนะครับผมหมูห้องเชเซอร์นะ Power Admin SHMI 18บวกซ่านะครับแหม นะครับ
แหลกเว้ย
แค่โดนใจหัวใจโดนเธอแค่อะไรเร็วเวอ
นี่เนมค้างแล้วเนี่ย
บอกว่ายุ่งก็
เลอเมนเปรี้ยว
อ๋อเนมดูจ้าเต่าจนเต่าเปรี้ยว
เลอเมนเปรี้ยวเลย
นึกเดี๋ยวมา
เหม็นเปรี้ยว เหม็นจนเปรี้ยว
นะครับ
เฟี้ยวไปเลย โคตรโฉด
เฮ้ยนี่มันอะไร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วใครก็เข้าเหมือนการแม่งพูดในห้องน้ำเลยการแม่งพูดในห้องน้ำ
นี่มันอะไรนี่ ไหนพาผมเป็นอย่างนี้นี่
โอ้ยแม่งดากุนอฟ
เหนียวไก่นี่
เนี่ยไก่อะ
ใครโทรมากันเนี่ย
แมง
เล่น อ้าวเอ้า
เย็ด
เล่นดา
ผมเข้าด
แมง
กอนเน
ราก้อนเนตตอนไหนวะ
เย็ดแมง เฮ้ยเล่นจะเล่นอะไรแน่
ดราก้อนเนตอัปเดตแล้ว
โอเคจะรับ จะเล่น PB หรือจะเล่น
LOL
LL แน่ครับ
ใครทักอะไรมาเนี่ยอู้ผมดังขนาดนี้เลยเนี่ย
เล่นมาสองอย่าง
เอา L ไง
นี่ผมดังขนาดนี้เลยจนมีโหนับถือ
โอ้ย
ใช่คนนับถือครับ
จะโทรมาทำ
โอ้เคี้ยอะไรก็ไม่มี
ตะเป๊ะเหรอ
กูจะโทรมาทำติ่งอะไรเงี้ยอยู่ไหนเนี่ย
อะไรเลย โทรหาอะไรคุยไม่ทำซวยอะไรเนี่ย
แหลกเว้ย
จะบอก
บอกจะคุยด้วย
ให้ผมเป็นคิงเว้ยที่โรงเรียนผมเป็นคิงแหละ
บอกจะคุยด้วย
รู้จักเปล่ารู้ไหมว่าคิงอะไร
บอกจะคุยด้วย
คิงรวยนี่ โอ้ย
ทำไมมึงรู้วะ
จริงด้วย
กล้
คุย
วยลิก
ออกไปเออ
โอ้
ออกไป
ใช้เวลาประมาณ48 ชั่วโมง
จะเอาบ่
ให้พี่มึงเล่นเถอะเฮ้ยการ
เออ
แม่งสวยตูด
ได้มึงเล่นพีบีเหรอ
ออกมาแล้ว
แต่มันเล่น LOL อยู่
เดี๋ยวชวนใครมันปรับห้องกู
ปรับเฮียอะไรไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ย
ปรับห้องผมเนี่ยเออขอบใจขอบใจ
กูยังไม่ทำหาอะไรเลยครับ
เดี๋ยวเชิญน้องจอยก่อนนะน้องจอยครับ
อ้าวออโต้ทำ
เขาจะมาจอยเกมผมครับ
ทำ อะไรเลย ไม่ทำ
นั่นไงมาอีกแล้ว
ไอสัตว์ไม่ได้ทำ เฮียอะไรเลยเนี่ย
เออ
ใครเฮียอะไรเนี่ย
ไอเนมไป
โอเค เอ้า ไอ้ห่า
อะไรวะ
ไอ้ห่านี่กูไม่ทำห่า
จะได้ไม่มีใครทำได้เลย
กูไม่ทำ
เอาใช้บากอนออกดิแล้วมันจะสงบยิ่งขึ้น
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย เพื่อนดับไปกูหน่อย
โอ้ย ตัวดำๆวะ
ใครเป็น
ไปเนมกระเซ็นแล้วแนมเล็กติ๊กของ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 ปี้ของปี้ของปี้
ใครทำวะ
ไอ้สัส
ไอ้สัส
มันจุดโน้นนะอ๋อ
ไม่ทำหาเลย
ใหญ่รู้นะใครเชิญในที่ทำเนี่ย
กูจะรู้ไหมล่ะ
BTS
รู้นะกูจะเชิญ ทุกคนที่อยู่ในรายชื่อกูเข้ามา เออเออเชิญไม่หมด เชิญทุกคนหน่อยว่าจะ โอเค
เสียงนี้คนเหมือนกันนะ
ใครคุณวะ ฮะ
โอ้ย
แฟนคลับมึงอะ
อ๋อสวัสดีครับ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 
ขับไล่
แฟนคลับมึงอะ เอาแฟนคลับมาอีกคนแล้วอะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
แฟนคลับมึงมา
เออมาเรื่อยๆนะ
ไหนแฟนคลับ VR โซด้วย
โอ้โห
นี่มีวีอาโซมาด้วยนะตอนนี้
พี่เปิ้ลมา
พี่ปื้มครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับ
พี่เปิ้มสวัสดีครับพี่เปิ้มสวัสดีครับ
เฮ้ยการ์ดเอาหัวจะพูดให้คนอื่นได้ไงวะ
พี่ปื้มครับ
มึงยิงนะมึงยิงดักมาเลยเออ
พูดเหนือ ไอ้ตาย
จะอะไรกันเนี่ย
พูดหน่อยดีครับ
แฟนคลับมึงมา
โอ้เจอใกล้ทั้งนั้นเลย
ใครทำอะไร
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้อง
แล้วใคร
เฮีย
ต้อนรับเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้นะผมก็ทำการนะครับเชิญแฟนคลับนะครับของ
เออ เดี๋ยวผมไปเลยเนี่ย
นะครับ มา
ไอ้
เขาเล่นกับเราด้วย
โอ้ยออกไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเล่นว่ะเฮ้ยการ์ดแฟนคลับเล่นว่ะ
<coughs> ผมนี่เล่นเองครับแอดมินเนี่ยครับทำ
ครับผมสักครู่นะครับ
สักครู่นะ
นะผมเล่นป่ะ ไม่ถามอ่ะ
เฮ้ยเนม LL เปล่าใครมาติ้ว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 เนี่ยเออเสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอ
รอด้วยเดี๋ยวกูไปเล่นด้วยไอ้สัส
แป๊บนึงหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ออกมาเลย
ไอ้กากออกเล่น
โอ้ย
จบละ หวยอะไรนี่
เออ
คุย
รู้จักเชเซอร์นี่ซะก่อนเออนายพราน
เช
เชเซอร์
นะเว้ย
เซอร์
กาก
นายพรานนายพราน
เชเซอร์เชเซอร์กากเกมเมอร์
เชเซอร์
ไอเนมบอ
เชเซอร์กากเกียนเกมเมอร์นะครับ
เอาบอกเนมครับเนมเป็นคนที่บอกว่า
ครับผม
ตอนพ่อตายแต่
กูไม่ได้ทำเว้ย แต่กูทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ก่อนเลย
มึงอะไรกัน
ไม่ เปิดเลย
แต่มีนะกูทำ
ออโต้เลย
เอา
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เนี่ย เอาแม่
กบกบกบ
ไอ้นี่อีกคน
เนี่ยโอ้โหมันเงียบเลยอะ
ไปเลย เอ
LL หน้า
อ
ไอ้ชัยประกรณ์ แซด อ้าวตัว ทำไมตัวไม่เป็นหัว
เพิ่มไปแล้วครับโอเคได้เดี๋ยวเพิ่มไหม
อ๋อ
อ้าวทำไมเป็นสีเนี่ย
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยว
โอเคได้ละ
เฮ้ยชัปเปอร์กู
ฉันประกวยหัวคอน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันประกรณ์หัว
มาดี